สวัสดีครับผมสมชายธรรมใจครับรักผึ้งรักท่าปลาอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวันนี้ก็จะ ชวนเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่อง YouTube ของ สมชายธรรมใจนะครับ มาติดตามดูการดูแล เอาใจใส่ กล่อง ผึ้งนะครับ ของเรานะครับจะเห็นว่าช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงฤดูฝนครับ ต้นไม้ต่างๆก็จะ เจริญเติบโตได้ไวมากครับเราจะเห็นกิ่งไม้ต่างๆนะครับที่ มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นมานะครับแล้วก็ มาพาด นะครับกล่องผึ้งของเราครับแล้วก็จะเป็นโอกาสให้ พวกมดแดงศัตรูผึ้งนะครับเข้ามานะครับโจมตีกล่องล่อผึ้งของเราได้นะครับดังนั้นก็ วิธีการก็ไม่มีอะไรครับก็เคลียร์ให้ออกไปไกลๆครับถ้ามีมีดมาด้วยก็มีดเลยครับ นี่เห็นไหมมีทั้งด้านบนด้านล่างนะครับก็ คอยเคลียร์ออกนะครับเหล่านี้นะฮะอาจจะหักทิ้งไป นะครับ โอกาสที่เขาจะ โตขึ้นมานะครับแล้วก็ นี่ฮะ เถาวัลย์เห็นไหมครับ เถาวัลย์อันนี้ฮะ นี่ต้องรีบจัดการแล้วเนี่ย นะครับเดี๋ยวจะโตไวครับขึ้นมาพาดแล้ว นี่ฮะ ด้านหลัง เนี่ยครับ ก็ผึ้งเหล่านี้นะครับอาจจะไม่ทันเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับแต่ว่า อาจจะเป็นผึ้งต้นทุนอย่างดีเลยครับ พอถึงช่วงต้นฤดูกาลเราค่อย มาจัดการครับ มาจัดการอีกทีนึงอ้าวด้านข้าง นี่ฮะด้านข้าง นี่ หักได้ก็หักครับ เนี่ยด้านบนจะย้อยมาไหมนะครับก็เคลียร์ออกครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่อยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ เพื่อนๆนะครับที่สนใจ ในการล่อเลี้ยงผึ้งโพรงป่าครับ คนเลี้ยงผึ้งผึ้งเลี้ยงคนคนและผึ้งรักโลก